สรุป ล่าง งวด 16 กุมภาพันธ์ 67 น้อยชุดจากหลักสิบ ที่ชนกัน 6 สูตร เด่นจากเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลักหน่วยที่ชนกัน 6 สูตร แล้วก็ตัดให้ด้วยแต้มที่ชนกัน 6 สูตรนะครับ ถ้าเห็นเลขแล้วถ้าใครไม่ชอบ ก็ให้ไปจับ ใหม่นะครับในสูตรทั้ง6สูตรนั้น ที่อาจารย์ชนให้ ไม่ถูกใจหรือหวยออกมัน ไม่เข้า หรือถ้าเข้ายังไงก็ พิจารณาดูนะครับ อาจารย์ทำให้ตามนั้นแล้วนะ คัดกรองแล้ว ส่วนท่านที่เป็นสมาชิกแล้วก็ให้ดูที่สรุปน้อยชุดแล้ว รายเดือนก็ ทั้งบนทั้งล่างครับอาจารย์ให้น้อยชุดแล้วครับแต้มนั่นก็ น้อยชุดนะครับ พร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชม สรุปล่างงวด 16 กุมภาพันธ์ 67โดยอาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับ หลักสิบ ล่าง0126จากสูตร6สูตรที่ชนทั้งหมดนะครับ อาจารย์ตัดไม้4ตัวถ้าใครไม่ชอบคิดว่าตัวที่เหลือจากนี้ ก็ไปชนดูนะครับอาจารย์ลงให้แล้ว6ชุด6สูตร หลักหน่วยก็ชนกันที่6สูตรนะครับ ชนเด่นเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วก็เด่น0124ครับ ไปดูนะครับนี่หลักสิบล่างหลักหน่วยล่าง สรุปล่างนะ สรุปผลการวิเคราะห์จาก2สูตร ถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะก็จะเป็น 0 0 0 1 0 2 0 4 1 0 1 1 1 2 1 4 2 0 2 1 2 2 2 4 6 0 6 1 6 2 6 4ทั้งหมด16ชุดนะครับ ชอบหรือไม่ นี่คือเลขล่างนะครับ สรุปล่างงวด16 กุมภาพันธ์ 67โดยอาจารย์แอ๊ดคารามาย ทั้งหมด16ชุด แล้วมีแต้ม ทั้งหมดอีก6สูตรนะครับ แต้มที่ชนกันแล้วเด่น อาจารย์คัดมาให้4ตัว ที่นำเสนอไปให้ในวิดีโอนะครับ4ตัว ถ้าชอบก็จัดไปครับถ้าไม่ชอบก็ไปชนเอาใหม่ครับ ชนกี่สูตร ชนแล้วก็แต้มมาตัดจาก16ชุดนี้ ก็จะเหลือ น้อยชุดครับ ตัดด้วยแต้มนะ หลักสิบหลักหน่วย ตัดด้วยแต้ม แต้มก็คือ1348ครับ1348ทุกคนเอาไปทำหรือยังครับ ถ้ายังทำไม่เป็นอาจารย์ก็ จะมาทำให้ดู ตัดแล้วเหลือ เป็นความ ตัดจาก เลข10หน่วยล่าง10หลัก10หลักหน่วยนะครับแล้วก็ตัดด้วยแต้ม3สูตร หลัก10หลักหน่วยแล้วก็แต้มนะครับถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะ ก็0 1 0 4 1 0 1 2 2 1 2 2 6 2ทั้งหมด7ชุดนะครับ7ชุด ชอบหรือไม่ครับ สรุปล่างน้อยชุด ในห้อง VIP อาจารย์ตัดให้100ชุดแล้วครับ ทั้งบนทั้งล่างทั้ง3ตัว อันนี้จัดทำให้ดูกับ ทุกคนที่ติดตามในช่อง YouTube นะครับ 01 04 10 12 21 22 62ทั้งหมด7ชุด ถ้าชุดเต็มมันก็มี16ชุดครับ ถ้าแต้ม บังเอิญหลุดนะครับชุดเต็ม ที่จัดอยู่ตรงนี้ครับ16ชุด ถ้ายังไม่ตัดด้วยแต้มนะ หรือถ้า16ชุดนี้ไม่ชอบ จากที่ชนมาทั้งหมด6ชุด6สูตรนะครับ ประจำหลักต่างๆนะ6สูตร ถ้าไม่ชอบเลย ทั้งหลัก10และก็หลักหน่วย ก็ให้ไปดู สูตรเต็มทั้งหมดทั้ง6สูตรนั่น คัดเอาว่าจะเอาสูตรที่1สูตรที่2หรือสูตรที่3ถ้าไม่ชอบที่อาจารย์จัดมาให้นะครับเอามาชนให้ ก็ไปชนใหม่ ถ้าจะดูที่อาจารย์ทำไว้ก็มี16ชุดดังนี้16ชุดถ้ามันเยอะไปก็ ตัดด้วยแต้ม จะเหลือทั้งหมด7ชุด ถ้า7ชุดนี้เยอะก็ให้สมัครรายปีครับ จะเหลือชุดเดียว2ชุด บนก็2ชุด แล้วก็ชุดเดียวถ้ามองดูดีๆครับ อาจารย์ให้ชุดเดียวอยู่ ข้างบนก็ชุดเดียวข้างล่างก็ชุดเดียวนะครับ จากตัดแต้ม เต็มๆแต้ม ลึกๆ แต้มเจาะลึกเลยครับ จะเหลือชุดเดียว วัดดวงนะครับเป็นการทำนายสลากกินแบ่ง งวดที่ออก03 05บนถูกกันเต็มๆและที่ออก85ล่าง89ล่าง91แล้วก็ อีกหลายชุดนะครับถูกกัน เต็มๆเลย ชุดนี้ก็หวังว่า คงจะช่วย ให้การซื้อสลากกินแบ่งได้ประสบผลสำเร็จนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เป็นการทำนายผล ออกลอตเตอรี่ ทายผลลอตเตอรี่ ทำนาย กองสลากนะครับว่าจะออกเลขตรงกันไหมเป็นเกมสนุกเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าซีเรียสอย่าจริงจังจนเกินไป ขอให้ทุกคนโชคดีครับ กดติดตามไปด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ